สวัสดีนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆค่ะ ยังคิดถึงพี่ขังนะคะเพื่อน คิดถึงพี่ขัง พี่ขังค่ะ ขอพลังบุญพลังบวก ให้ชาวช่อง Tarot Abundance by Apinya ด้วยนะคะ มีอะไรจะบอกพี่ขัง ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆและของเราด้วย ขออนุญาตพี่ขังนะคะ สื่อสารด้วยค่ะ ก็ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอใคร หักหลังใครงัดข้อ <laughs> เพื่อนๆรู้นะคะ เพื่อนๆมีญาณหยั่งรู้อะค่ะนะ มานะ คือมีญาณหยั่งรู้ เพื่อนยังอาจก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่หมอพ่อหมออะเพื่อนๆก็มีญาณหยั่งรู้นะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะ จะเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตามค่ะนะ เทพเทวาที่บ้านนะท่านท่านปกปักรักษานะ แล้วก็ท่านอ่า คือ พลิกเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้อะค่ะนะ เรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถ manifest ได้ เพราะเพื่อนๆเป็นผู้ที่ทำงานปิดทองหลังพระ อ่า อาจจะทำงานปิดทองหลังพระก็ได้ หรือในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นทำเรื่องราวที่ปิดทองหลังพระมาเสมอตลอดชั่วชีวิตของเพื่อนๆนะคะนะ เรียกว่าสิ่งนี้แหละทำให้เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันมันพลิกแพลงไปได้ เออ นะ แล้วก็ต่อจากนี้ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ ให้ให้เก็บเป็นความลับสำหรับตัวเองไปนะคะ ให้เก็บเรื่องราวให้เป็นเป็นความลับไป เหมือนเบื้องบนจะมาบอกว่า สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ทำเพิ่มเติมอะไรตอนนี้ค่ะ เป็นความลับไปก่อน ว้ายเฉลิมฉลอง มารอวันเฉลิมฉลองแล้วค่ะนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆทำมันดีแล้วใช่แล้วถูกต้องแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นเทพเทวดาก็ ก็แบบพลิกพลิกพลิกให้เป็นเรื่องดีงามไปหมด เพราะฉะนั้น เดินต่อไปนะทำคุณงามความดีต่อไปค่ะนะ ปฏิบัติไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ เพื่อนๆจะได้รับซึ่ง อภิมหากุศลนะค่ะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งรับซึ่งอริยทรัพย์ทางโลกและทางธรรมค่ะรับพลังบุญพลังบวกไปนะคะ บ๊ายบาย